สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งอากาศคือเก่าเด้อพี่น้องครับ อากาศที่อยู่โซนใดครับพี่น้องครับโซนบ้านเฮาครับ บ้านของผมก็ที่อยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องนี่อยากปักหมุดนิดนึงครับ นี่ครับโซนขอนแก่นเบิ่งภาพรวมของอากาศอุณหภูมิก่อนเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็ วันพฤหัสบดีครับที่สิบห้าครับ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกขณะนี้เวลาแปดโมง ห้าสิบสี่นาทีพี่น้องห้าสิบสี่นาทีเนาะนี่พี่น้องเห็นอยู่เนาะ โอเคครับในช่วง อ่าเขาที่เห็นในช่วงตีสี่เห็นบ่พี่น้องเจ็ดโมงสิบโมงสิบสามนาฬิกาครับแล้วก็สี่โมงแลงทุ่มสี่ทุ่มนะครับ นี่คือ ช่วงของมื้อนี้นะครับที่ที่เห็นภาวะอากาศตอนนี้ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับสี่โมงเหมือนจะมีฝนตกครับนอกนั้นเป็นท้องฟ้าเปิดเด้อพี่น้องเด้อกลางคืนกับท้องฟ้าเปิดปกติครับ แสดงว่ามื้อนี้อากาศดีครับมีมีจุดที่จะต้องกังวลอยู่แค่ช่วงสี่โมงเท่านั้นเนาะครับ ผมขออนุญาตเบิ่งภาพรวมๆนะครับของอากาศทั่วไปครับภาพรวมๆเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็เบิ่งในส่วนของ บ้านบ้านบ่ไกลนะครับบ้านบ่ไกลเรือนบ่เคียงแหละครับเนาะมันไกลอยู่เห็นบ่ครับนี่พี่น้อง เบิ่งไปทางอินเดียพี่น้องครับปากีสถานซึ่งของเขาเจอพายุเนาะแต่ของเฮานี่ บ่มีหยังเลยพี่น้องโล่งโปร่งสบายครับพี่น้องครับแสดงว่ามื้อนี้อากาศสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ต้องบ่ต้องเบิ่งหยังหลายพี่น้องอากาศมันสบายๆเฮาก็ไปเร็วๆกันเลยพี่น้องครับเบิ่งแบบเรดาร์ดาวเทียมเนาะเรดาร์อากาศครับ เรดาร์อากาศนะครับพี่น้องก็จะเห็นลักษณะของความเข้มของอากาศอยู่เป็นหย่อมๆนะครับซึ่งบ่ได้อยู่ในโซนเฮานะครับอันนี้ก็อยู่ในโซนของทาง จีนเขาพี่น้องครับทางฮ่องกงครับทางญี่ปุ่นเขาเนาะบ่ได้เกี่ยวใกล้กับเฮาอันนี้ก็ที่มีวนอิหยังเนาะนี่พี่น้องครับ อันนี้เป็นห้อยอิหยังเนาะนี่อันนี้เบิ่งบ่เป็นนะพี่น้องครับอันนี้ก็สิเป็นความเข้มอยู่ใกล้ๆทาง ชายฝั่งตะวันออกเนาะพี่น้องครับทางภาคอ่ากลางมหาใต้พี่น้องนิดนึงเนาะโซนจังหวัดใดครับพี่น้องครับสวนผึ้งเนาะพี่น้องครับ สวนผึ้งนี่เพิ่นมีเมฆหนาแน่นอยู่แล้วครับแต่ละมื้อนะครับโอเคครับพี่น้องครับ เบิ่งในส่วนของดาวเทียมครับดาวเทียมก็จะเห็นเป็นกลุ่มเมฆครับพี่น้องยังหลายคือเก่าอยู่เด้อครับเพียงแต่ว่ามันกระจายตัวกันอยู่ครับ ถ้าเราเบิ่งย้อนหลังสิบสองชั่วโมงว่าการเคลื่อนที่ของเมฆเป็นจั่งใดพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนิดนึงเนาะ เราจะต้องกดนะครับสิบสองชั่วโมงแล้วก็กดเล่นครับกดเล่นมันก็สิเอาบันทึกเดิมครับดึงข้อมูลเก่าในช่วงสิบสองชั่วโมงที่แล้วมาให้เบิ่งครับแบบ speed เด้อพี่น้อง speed แบบเร็วๆเลยเด้อบ่ได้บ่ได้แบบช้าๆเด้ speed เร็วๆครับ ความเป็นจริงมันไหลช้าๆนะครับอันนี้คือเขาให้เบิ่งแบบเร็วๆเมฆก็บ่ได้กระจายตัวไปไกลไสไอ้ไปไกลหม้องใดครับพี่น้องยังอยู่แถวๆนี้แหละครับ เห็นบ่ครับก็ม้วนตัวอยู่แต่ว่าในส่วนที่คลุมประเทศไทยเฮานี่น้อยอยู่เนาะหลักๆคือไปอยู่ทางทะเลครับทางเทิงพู้นทางอินเดียเอ๊ยทางจีนกับญี่ปุ่นไทเปพู้นครับฮ่องกงพี่น้องครับทางพู้นเนาะ ก็ที่โซนพม่าย่างกุ้งหลายกว่าเฮาครับโซนเวียดนามโซนเพื่อนบ้านประเทศลาวก็ที่หลายกว่าเฮาครับเฮาก็ที่ ถูกอ่าเขาเรียกว่ามีแผ่นดินกั้นไว้ครับก็สิเข้ามาได้บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับทาง กัมพูชาพนมเปญก็หลายเลยพี่น้องเด้อส่วนเมฆอันนี้ผมเบิ่งเมฆเนาะเบิ่งลมบัดนี้พี่น้อง เบิ่งทิศทางลมมันไปจังไดครับพี่น้อง เห็นเมฆเบิ่งสวนกันนี่นะพี่น้องเมฆไหลผัดไหลคือจังไหลจาก อ่าทิศทิศตะวันออกมาตกไปจังซั่นเนาะ แต่ว่าเบิ่งลมพี่น้องลมพัดไหลจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกเลยพี่น้องตกไปตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นเหนือแล้วก็ ประมาณนี้ครับบ้านเฮาบ่ไหลหลายปานใดเนาะ เบาๆเด้อพี่น้องครับ <coughs> อันที่เราต้องเบิ่งนะครับอันที่เราต้องเบิ่งก็คือเรื่องของเมฆครึ้มครับเมฆครึ้มนะครับขออนุญาตปักหมุดในโซนของผมก่อนนะครับพี่น้องครับ โซนผมอยู่บ้านฝางครับน้องขออนุญาตปักหมุดบ้านฝางแป๊บนึงนะพี่น้องนี่นี่ อ่ะปักนี่ละ ปั๊บพี่น้องครับได้ธงแล้วเนาะ พอได้ธงแล้วนะครับก็คือหมุดก็คือหม่องที่ผมอยู่ครับพี่น้องครับหม่องโซนที่ผมต้องการเบิ่งว่า อ้าวเห็นบ่พี่น้องมือมือมันปัก มือแตะนิดเดียวครับธงก็เปลี่ยนแล้วครับ เอาไหมพี่น้องครับ เอาไหมด้วยครับเอาไหมเอาไหม <coughs> เอาไหมครับพี่น้องครับตรงไหนละบัดนี้นะครับเราต้องซูมเอาออกมาก่อนพี่น้อง กะขอนแก่นอยู่นี่เนาะขอนแก่นอยู่นี่ครับบ้านฝางก็ต้องอยู่นี่ครับ ปัก แล้วก็ อย่าไปคลิกอีกพี่น้องคลิกคลิกคลิกไว้โดนๆครับถ้าคลิกนิดเดียวก็คือเป็นการปักหมุดเลยล่ะพี่น้องครับ อ่าโอเคครับพี่น้องครับเรียบร้อยนะครับผมปักหมุดอยู่ที่บ้านฝางเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางกันเลยครับพี่น้องครับเก้าโมง สิบโมงครับเมฆมีบ่ครับบ่มีพี่น้องครับไปยาวๆเลยเด้อเพราะว่าเมฆมันน้อยครับ สิบโมงจนฮอดบ่ายสองบ่ายสามครับ หาบ่ายสามนี่เริ่มที่มีอยู่แถวๆพิพิโลกครับพี่น้องแถวๆพิโลกเนาะ พิโลกลมสักนครสวรรค์นะครับแถวๆสระแก้วพี่น้องครับ สระแก้วปราจีนบุรีจังซี่ครับพี่น้องครับซึ่งจะมีการเกิดการก่อตัวของเมฆมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยนะพี่น้องเนาะแล้วก็แถวๆเวียงจันทน์ครับลงมาแถวๆนี้เนาะ ลุมมาทาง อ่า พรเจริญเหนืออุดรขึ้นไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับ เบิ่งต่อเลยครับเพราะว่าหยังครับเพราะว่ามันบ่ได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง ประมาณนี้นะครับในช่วง บ่ายสองบ่ายสามครับสี่โมงแลงห้าโมงแลงครับก็เคลื่อนจากพิษณุโลกไปเรื่อยๆครับ หกโมงแลงสองทุ่มสามทุ่มโอ้แสดงว่าเบิ่งจากช่วงนี้บ่ายสามฮอดสองทุ่มเนี่ยโซนพิษณุโลกเลยพี่น้องครับ โซนพิษณุโลกนครสวรรค์หนองบัวเนี่ยโซนนี้น่าที่เขาเราก็มีโอกาสเกิดฝนมากๆนะครับเพราะว่ามันมันมันเมฆวนอยู่นี่ตั้งสี่ชั่วโมงพุ่นนี่พี่น้องจากบ่ายสามจนฮอดสามทุ่มพุ่นนะครับ มีโอกาสเด้อพี่น้องโซนนั้นขอนแก่นเฮา โล่งๆครับภาคเหนือก็โล่งๆตะวันออกภาคใต้ก็บ่มีครับพี่น้องครับจนฮอด ตีหนึ่งตีสองครับ ตีสาม ตีสี่ครับพี่น้องครับเฉยอยู่เนาะจะมีพี่น้องเพื่อนบ้านเฮาทางทางอ่าเวียงจันทน์ทางลาวพุ่นพี่น้องส่งสิมีแน่ๆนะครับซึ่งโซนนั้นก็ น่าสิตกประจำอยู่แล้วเนาะพี่น้องครับสิบโมงของมื้ออื่นครับ สิบเอ็ดโมงวันศุกร์ครับยังบ่มีหยังครับพี่น้อง บ่ายสองครับบ่ายสองครับของมื้ออื่นเด้อ บ่ายสองมื้ออื่นเริ่มสิมีครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือเบิ่งแบบเร็วๆเพราะว่าผมเพราะช่วงมื้อสองมื้อนี้โอกาสที่จะเกิดฝนมันน่าจะน้อยเนาะ นะครับ อยู่ตรงใดครับพี่น้องครับ <coughs> คลองลานประมาณนี้ครับ นี่ครับทางอุ้มผางคลองลานประมาณนี้เด้อครับแล้วก็ทางอุทัยธานีครับทรงสิมีเมฆคลุมนิดนึงนะครับถามว่าหลายบ่ก็มันก็บ่ได้หลายขนาดนั้นนะครับเทิงสระแก้วนะครับอยู่ระหว่างปราจีนก็มีเด้อพี่น้องเด้อครับประมาณนี้เนาะ เบิ่งเป็นลักษณะของในช่วงที่กำลังก่อตัวของเมฆนะครับบ่ายสองมื้ออื่นนะครับวันศุกร์บ่ายสาม สี่โมงครับพี่น้อง สี่โมงก็คลุมไปทั่วเลยครับพิโลกทั้งภาคกลางนะครับและภาคตะวันตกเนาะเคลื่อนขึ้นมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นะครับในส่วนของนครราชสีมาในช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งครับของวันศุกร์มื้ออื่นครับ นะครับแล้วก็ทางบ้านไผ่เนาะนี่ครับไปทางนี้ครับสองทุ่มสามทุ่มครับพี่น้องไปทางผ่านสุรินทร์นะครับอุบลราชธานี ปากเซ่ครับพี่น้องครับ ทางนี้เพิ่นโอ้ดินซุ่มน้ำเย็นนะพี่น้องครับฝนตกประจำเนาะพี่น้องขอนแก่นก็ที่อยู่ในช่วง สองสาม ทุ่มพี่น้องครับโพชัยนะครับ ทางอุดรบ่มีเนาะพี่น้องเนาะทางเลยก็เอียงก็บ่มีทางใต้ก็บ่มีครับสังเกตจาก กลุ่มเมฆนี่พี่น้องครับสี่ทุ่มของวันศุกร์ครับ ห้าทุ่ม นะครับ หกทุ่มเที่ยงคืนไปครับพี่น้องครับ ในช่วงหก หกทุ่มเที่ยงคืนอยู่พิโลกด้วยพี่น้องแล้วก็อยู่โซนเวียงจันทน์ครับ โซนเวียงจันทน์ก็คือช่วงนะครับเห็นบ่ครับนี่ช่วงนี้ครับช่วงหกทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ครับพี่น้องแถวแถวเวียงจันทน์นะครับเหนือบ้าน โพโน่นท่านเหนือบ้านนี่อย่างนี้ครับพี่น้อง เหนือแถวแถวบ้าน โพนคองครับ อ่าโซนโซนนี้พรเจริญนี่พี่น้องครับตรงนี้เนี่ยเมฆคลุมครับมีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดนะครับเท่าที่เบิ่งนะในช่วงวันศุกร์ช่วงเวลาตีหนึ่งนะพี่น้องหกทุ่มตีหนึ่งครับตีสองครับ ตีสามครับพี่น้องครับตีสี่นะครับผมเบิ่งผ่านไปก็คือ จนฮอดตีห้าหกโมงเช้าก็เงียบๆพี่น้องครับสิมีแน่ช่วงตีสี่นะครับ ตีห้าแถวๆโพชัยเลยครับอยู่แถวๆใต้สกลนครครับ อยู่อยู่ตรงไหนครับพี่น้องครับ อยู่โพนทองเนาะเหนือโพนทองนี่เอียงนี่ผม มันมันบังกันเนาะอ่านบ่ค่อยออกพี่น้องครับผู้ใดอยู่แถวนี้ก็มีโอกาสเจอเด้อในช่วง เช้าของวันวันไหนครับ เช้าของวันเสาร์ครับเสาร์ของวันเสาร์นั่นหมายถึงผมเบิ่งผมเบิ่งขามมือไปแล้วมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อครับพี่น้อง นะครับพี่น้องครับเบิ่งฮอดประมาณสักเก้าโมงแล้วกันเพื่อว่าผม อ่าเบิ่งภาพรวมเนาะจนฮอดสิบโมง โอเคพี่น้องเอาง่ายๆว่าสรุปง่ายๆว่า มื้อนี้ครับมื้ออื่นจนฮอดวันเสาร์ครับพี่น้องครับพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยโอกาสเกิดฝนมีน้อยมากพี่น้องมีเพียงบางส่วนที่จะได้รับผลกระทบจากเมฆคลุมแล้วก็โอกาสฝนลิ่น ก็ ผมมองว่าบ่น่าที่แห้งปานใดครับพี่น้องครับอยากรู้ว่าหม้องใดพี่น้องก็กลับไปเบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปเด้อพี่น้องครับค่อยๆเบิ่งว่าเมฆแบบเมฆผ่านช่วงใดเนี่ยครับพี่น้องครับอ่าเปิดเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกการเดินทางครับพี่น้องครับสวัสดีครับ